สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟช่องสะงำวันอังคารที่ 20 กันยายน 2565 ครับ เริ่มกันที่บั้งแรกครับ สีกาตองครับ หนุ่มมิตซูเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 2 เบิร์ดอากาครับ เจรักคนสวยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 3 อ้วนราชภัฏนะครับผม ล้างแค้นให้ข้าด้วยนะครับ เป็นคนนำเข้านะครับ บั้งที่ 4 จันดีเบิกฟ้า ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้า บั้งที่ 5 โชคประเสริฐครับ เจอุยสั่งลุย เป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 6 เทพนรสิงห์ ทีมช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 7 เกอร้อยล้านนะครับผม ทีมงานศรีสุธรรมทัวร์เป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 8 ค่ายพูนทรัพย์เบิกฟ้านะครับผม ป๋าหนสั่งลุยเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 9 สอแท็กเตอร์นะครับผม ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 10 ไล่จอมขวัญครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 11 เขยสุวรรณนะครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 12 สอบุญยืนนะครับ ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ บั้งที่ 13 หนุ่มสยาม ทีมงานช่างเป็นคนนำเข้าครับ ส่วนบั้งที่ 14 นั่นให้รอไปก่อนครับ บ่ยังฮู้ว่าสิเป็นของไผ เดี๋ยวสิแจ้งทีหนึ่งครับ หยุดวันที่ 21 22 เด้อนะครับผม ขอกราบขอบพระคุณทีมงานบั้งไฟทุกค่ายนะครับผม ทีมงานค่ายบั้งไฟและสปอนเซอร์ทุกๆ ค่ายนะครับผม ทีมงานมิตรภาพไทยกัมพูชาเพิ่นฝากขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ